โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นช่วง เอ่อปลายภาคนี้นะครับผม งานก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย กว่าผมจะว่างก็ประมาณช่วงสอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมนู่นเลยนะครับผม ก็มานะครับ part นี้ผมจะไปสำรวจ Trial Chamber กัน แล้วก็นี่คือม้าที่ผมไปจับเอามาขี่เล่นตอนช่วงนักร้องครับผม ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเก็บ emerald ที่ฟาร์มของเราดีกว่า อืม นี่นี่ก็คือฟาร์มของผมนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนให้มันมาเป็นฟาร์มปั๊มข้าวนะครับผมด้วยการเอา allay มาใช้อย่างนี้เลย ซึ่งเจ้า allay ก็จะมอบเอ่อฟางข้าวให้กับเราเอาไว้ไปแลกกับชาวบ้านนะครับผม โดย ยี่สิบ ฟางข้าวจะได้หนึ่ง emerald นะครับผม ก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยมานี่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็รับซื้อเหมือนกัน ถ้าตัวนั้นเอ่อรับซื้อไม่ได้ก็มารับซื้อกับตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วก็นี่เจ้าม้ากระดูกที่ผมไปได้บังเอิญมาตอนช่วงฝนตกนะครับผม มันจะปรากฏตัวมาพร้อมกับ skeleton ถือธนู enchant นะครับผม ถ้าเรากำจัดเจ้า skeleton ได้เราก็จะสามารถเอาม้ามันมาได้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลย มาเรามาหยิบ emerald เอาไปแลกแผนที่กันเถอะ น่าจะใช้ประมาณ อืม ประมาณ ประมาณนี้ เอาไปประมาณนี้ก่อนแล้วกัน มา ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านแล้วครับผม แล้วผมก็จะมาแลกกับเจ้าตัวนี้เลย นี่ เอาเป็นอะไรเนี่ย นาย เอ้ย อืม มาแลกกับตัวนี้แทนก็ได้ครับ มีแผนที่ Trial Chamber เหมือนกัน นี่ นี่เลย Trial Chamber Trial Explorer Map มา เดี๋ยวขอดูตำแหน่งก่อน อืม อืม ผมเดาว่าน่าจะเป็นทางนั้นนะครับผม น่าจะใช่ เดี๋ยวขอสร้าง pickaxe ก่อนนะครับผม อืม ทำอุปกรณ์ก่อน เพราะว่า pickaxe ผมหายจากการไปต่อสู้กับ Warden โดยบังเอิญ ที่ผมสูญเสียมันไปอีกแล้ว มา เรามาสร้าง pickaxe กันดีกว่า เอามา craft pickaxe กันเลย แล้วก็มาสร้างโล่ด้วย อืม ลองหาดูสิ อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค นี่ได้โล่มาแล้ว มา เรามาเดินทางไปสำรวจหา Trial Chamber กันดีกว่า โอเค ไปกันเลย โอ้โห ผมดูค่า y ผิดครับผม จริงๆ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น y เป็นลบสิ ก็เลยเดินไปผิดทาง ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ลูกศรมันน้อยลง ก็ความจริงแล้วค่า y เป็นค่า x นะครับผม ซึ่งก็เห็นแผนที่มันเปิดไปนิดหน่อยนะครับผม ก็คือผมกลับไปเอาเหล็กเพิ่มเติมนะครับผม เพื่อได้เอาไปคราฟทำอุปกรณ์ใหม่นะครับผม ตอนที่เราลงไปในดันเจียนเนี่ย เพื่ออาวุธของเรามันพัง เราจะได้คราฟดาบเหล็กเอามาใช้ในดันเจียนได้นะครับผม อ๋อ หิมะนี่มันตกเยอะจริงๆ แม่หลงทางตั้งนาน เพิ่งจะรู้ว่า เอ่อ ความจริงแล้วต้องต้องมาทางแกน y เป็นบวกนะครับผม จะว่าไปพูดถึงหลงทางแล้ว อืม นี่ก็ผ่านช่วงวันวาเลนไทน์มาแล้วใช่ไหมนะ ก็อยากจะให้บอกนะครับ ก็สำหรับคนที่มีคนที่ชอบอยู่ก็บอกไปเลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวอะไร ผมเองก็ลองบอกไปแล้วนะครับผม ถึงจะไม่สำเร็จก็เถอะ แต่ว่านั่นก็ทำให้ผมได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้น ได้ลองทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ผมก็นะ ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ เป็นเรื่องที่ดีไปเลย ที่ได้เจอแบบนี้ ก็สำหรับคนที่ไม่กล้าบอกก็สู้ๆนะครับผมก็สักวันหนึ่งคุณต้องทำได้แน่นอน ไม่ต้องห่วง ผมเชื่อในตัวคุณ แล้วก็ คุณไม่ต้องไปกลัวพวกคนที่จะมานินทาคุณลับหลังนะครับผม เพราะยังไง มันก็มีอยู่แล้วนะครับผม ตามปกติทั่วไป คือไม่ต้องไปคิดมากอะไรมาก สุดท้าย คนพวกนั้นก็จะกลายเป็นพวก มนุษย์ป้าข้างบ้านใครสักคน ที่คอยชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ยุ่งเรื่องแต่เรื่องของคนอื่นนะครับผม ก็ นี่ไง ทางนี้แหละ ทางหมู่บ้านเก่าที่เราเคยมาเจอ โอเค โอ้ กระต่าย <laughs> ดูเหมือนว่าจะยังอีกยาวไกลเลย ตลอดเวลามานี้ผมอาจจะใช้ อารมณ์มากกว่าเหตุผลไปหน่อย หลังจากนี้ผมคิดว่าผมจะเริ่มใช้ เหตุผลในการคิดมากขึ้นนะครับผม ก็ ไม่ทำอะไรตามใจอารมณ์ตัวเองมากเกินไปละ เพราะผมดูแล้วว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค น่าจะมาทางนี้นะเฮ้ย ซอมบี้ มาครับผมก็นอนให้เช้าแล้วนะครับผม เราไปกันต่อดีกว่า เพื่อเป้าหมายของเรา Trial Chamber อืม จะว่าไปแล้ว ความรักเนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่แปลกจริง อืมเดี๋ยวอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ รักใครมานานแล้วก็ได้ ผ่านมานานตั้งหลายปี เพิ่งจะมีมันเป็นครั้งแรกเลย ก็ เผลอทำอะไรแปลกๆไปหลายอย่างเลยฮะ พอมาลองให้คิดดูก็รู้สึกแอบอายเหมือนกันนะเนี่ย ที่ได้ไปทำแบบนั้นไป แต่ก็เอาเฮ้ย ผมก็ไม่อยากจะไปกวนเขาแล้วอีกแล้วนะครับผม ก็ ให้เขา เลือก ตามที่เขาต้องการเลย ผมจะไม่ยุ่งอีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้มีทอง แต่ผมว่าคง น่าจะยังไม่ได้ใช้หรอก เก็บไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็มีออบซิเดียน นี่ จุดที่ใกล้ที่สุดที่ผมมาเจอ ก็จะเป็นภูเขาตรงโน้นเลย ภูเขาสูง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเมืองลึก อืม โอ้ น่ากลัวจริง ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันสวยดีเนี่ย เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมไปเลย โอ้ ตรงนั้นมันอะไรกันนะ อ๋อ ต้นไม้ จะว่าไงดีอะ ภูเขาตรงนี้มันดู perfect มากเลย เหมาะสำหรับเป็นการสร้าง บ้านหรือว่าปราสาทอะไรบางอย่างแถวๆนี้ บางทีผมอาจจะมาสร้างไว้ทีหลังก็ได้ บางทีอะนะ ตอนนี้ก็ขอ ผจญภัยไปก่อนแล้วกัน ลองทำ สิ่งที่อยากทำไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเรื่องสร้างบ้านเอาไว้ค่อยทำทีหลังก็ได้ ก็แล้วแต่คนนะนะ บางคนอาจจะชอบสร้างบ้านก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบสำรวจมากกว่า ชอบออกผจญภัย ในที่ที่ไม่คุ้นเคย และลองทำสิ่งใหม่ๆมากมาย นั่นแหละคือความสุขของผม อืม มีดอกไม้ด้วย น่ามาสร้างบ้านจริงๆ แต่มันไกลจากจุดเกิดอะ แต่มันก็สวยอะ โอ้โห ตายละ เดี๋ยวมาดูทางนี้สิ แถมสีหญ้าก็กำลังดีด้วย ไม่ได้ดูสดเกินไป โอ้ แม่เจ้า ภูเขานี้ก็สวยนะเนี่ย เป็นชั้นเป็นชั้นเลย อืม อย่างที่คิดเลย ภูเขาตรงนี้เนี่ยมันสวยจริงๆ ดอกไม้เต็มไปหมด เออ แล้วก็ ผมก็เพิ่งไปขุด obsidian ที่ประตู Nether เมื่อกี้มานะครับผม แล้วก็เอา flint มาด้วย เอาไปทำไฟแช็ก แล้วก็ทำ Nether Link ตรง ที่ dungeon นะครับผม ตรงนี้มันสวยจริงๆ แล้วก็ ถ่ายรูปทำปกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในสำหรับของ Trial Chamber นั่นเอง อยู่ข้างหน้านี่เลย ต่อไปกันเถอะ อยู่ใต้ดินใช่ไหม โอเค นี่ มาถึงแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็ได้อยู่ที่หน้าเมนูนะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้ทุกอย่างของผมมันได้หายไปหมดแล้ว โลกของผมหายไปแล้ว การตั้งค่าทุกอย่าง น่าจะเป็นเพราะผมผูกไว้กับแอปพลิเคชันมั้ง เห็นผมไปดูใน YouTube มา ถ้าผูกไว้กับ external ตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะมีไฟล์โลกให้เราเซฟออกไปอยู่ นี่ ผมไม่รู้นะครับว่ามันถูกรีเซ็ตไปตอนไหน อืม แต่มันก็เป็นแบบนี้ไปซะแล้ว เนี่ย ผมมาเช็คใน storage ก็ไม่มีนะครับผม นี่ พวกสิ่งที่ผมลงไว้โลกทั้งหมดก็ไม่มีนะครับผม อืม เออ ผมน่าจะพลาดเอง ผมขอโทษจริงๆ ตอนนี้มันได้หายไปหมดแล้ว ผมคงต้องเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เออ ถึงจะน่าเศร้า แต่ผมก็ต้องทำใจ ก็ผมเลือกผิดพลาดตั้งแต่แรกนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนเป็น external มันเลยไม่ได้เซฟลงเครื่องให้ผมนะครับผม ผมก็ได้ลองพยายามหาไฟล์โลกของผมนะครับผม นี่ ตั้งไฟล์ที่ซ่อนอยู่ ก็มาที่ Android Data ก็หา Minecraft อืม แต่ผมว่ามันไม่น่าจะเจอหรอก เพราะว่ามันฝังอยู่ในแอปพลิเคชันนะผม ในส่วนของโลกของผมที่ตั้ง นี่ไง โอ้ย ว่างเปล่า อืม ไม่มีโลกเลย อะไรนะ Action and Start แต่ว่าไม่ไม่มีไฟล์โลกเลย อืม เรียบร้อยครับ โอเค ผมก็คงต้องขอจบ เอ่อ ซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดไว้แค่นี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมาเริ่มใหม่ ในภายภาคหน้า